สวัสดีค่ะแจ่มใสนะคะ วันนี้จะเป็นการสู้รบกันระหว่างสีฟ้า vs สีชมพูค่ะทุกคนและตามคอนเซปต์ของช่องเรานะคะ เราทำคลิปอะไร เราก็จะต้องพยายามแต่งตัวตามธีมนั้นค่ะทุกคน ฟ้าชมพูของเราวันนี้เป็นการ
อื
vs กันที่แบบดูลงตัวปะ
ม หวานแหววสุดๆโอ้นี่
เฮ้ยดูน่ารักใช่ไหม
detail ดีถึงขั้นแบบไฟ wireless ยังเป็นสีฟ้าเลย
ใช่ใช่ใช่ฮะมันเป็นสีฟ้าอยู่แล้ว
<laughs>
แต่ vs ของเราวันนี้จะไม่เหมือนกับที่เราเคยทำมาค่ะ
ยังไง
คือวันนี้จะมีบทลงโทษด้วย ถ้าสีไหนแพ้และ
อืม
กรรมการก็คือทุกคนเป็นคนตัดสินค่ะ เดี๋ยวเราจะเปิดโหวตถามทุกคนว่าอาหารและขนมระหว่างสีฟ้ากับสีชมพู ทุกคนชอบสีอะไรมากกว่ากัน นี่ค่ะ เปิดโหวตแล้วค่ะทุกคน เราจะยังไม่ดูผลโหวตจนกว่าจะจบคลิปนี้ค่ะ ถ้าแพ้เราถูกทำโทษ
อ่ะแล้วถ้าชนะล่ะ
ถ้าเราชนะพี่อั๋นแพ้ถูกทำโทษ
เฮ้ยเกี่ยวอะไรกับพี่ด้วยเนี่ย
เกี่ยวดิครับถ้าเราเลือกตรงกับทุกคนในผลโหวตว่าสีไหนชนะ
อืม
เราก็จะชนะ
ถ้าเลือกสีที่ชอบโดยที่รสชาติไม่เป็นไปตามนั้นนะขอให้ขี้แตก
อ่ะ เอ้ามันผิดตรงไหนที่เราเห็นขนมสีชมพูแล้วเราเป็นคนชอบสีชมพูจะบอกว่าสีชมพูอร่อย
ไม่ได้สิเราต้องเอารสชาติเอาลิ้นเราเป็นคนตัดสิน
โอเควันนี้จะยุติธรรม
เอานิ้วออกด้วย
โอเค
เอานิ้วออกด้วยนิ้วอะนิ้วอะไขว้ไว้เฉย
<laughs> แต้วออกแล้ว
โอ้ย
<laughs> มาอย่างแรกเลยค่ะโอ้
ไม่ไปเลย
ย เลยค่ะทุกคน
เลไม่ใช่เลย
เอาเหรอสีฟ้าเป็นหอยเชลล์อบเนยกระเทียม สีชมพูเป็นปูยักษ์ผัดซอสเอ็กโซสีชมพูชนะค่ะ
ยัง
<laughs> อ่ะสีฟ้าก่อนเลย เฮ้ยกินดีกินดี หืมหอมมากกลมกล่อมมากอ่ะ ต่อไปเป็นปูยักษ์ผัดซอส เอ็ก โอ ซอส เอ็ก โอ คืออะไร
ซอสที่ดีที่สุดของคนจีน
จริงเหรอ
ใช่
อุ้ยกลิ่นปูแน่นมากโหอันนี้เฮ้ยไม่ได้ลำเอียง หืมมันแต่นี้หวานอะเหมือนคล้ายๆปูผัดผงกะหรี่แต่มีกลิ่นพริก มันเป็นอย่างนั้นอะมันเป็นอย่างนั้นอะสีฟ้าหนึ่งคะแนนค่ะทุกคนบอกแล้วไงไม่ลำเอียง ปูยักษ์ผัดซอส เอ็กโซ สีชมพูชนะค่ะ
ยัง
<laughs> ขึ้นอยู่กับลิ้นของแต่ละคนนะคะ แต่เราว่าอันเนี้ยมันกลมกล่อมมากกว่า สีฟ้ากลมกล่อมมากกว่า อันนี้มันค่อนข้างแบบมีกลิ่นเฉพาะตัวไปนิดนึง อันต่อไป
แน่แน่ ถ้าใครเห็นข้อเมื่อกี้คงคิดเลยว่าคลิปนี้เลเข้าแน่ๆเลเข้าแน่ๆ
เละเข้าเหรอ
เทสโซก็มาจ้า
<laughs> นี่ซ อันนี้ค่ะสีฟ้า vs สีชมพูนะคะมาแกะสีฟ้าก่อนรสปูผัดผงกะหรี่กับ salt and sour
อ่าเมื่อกี้เมื่อกี้ปูสีอะไร
อ่า ปูสีชมพูอันนี้แพ้แน่นอน
อ้าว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 
ปูอันนี้แพ้แน่นอน
อ่าอันเนี้ยอาจจะได้เปรียบอันนี้กะหรี่แท้แล้วไง
เมื่อกี้มันเป็นซอส เอ็ก โอ ไงเราอาจจะไม่คุ้นชินไงกับซอส
อ๋อชินกับกะหรี่มากกว่า
เอ็กโอ กะหรี่กะกะผงกะหรี่
อ๋อ โอเค
หวานเหมือนกันเลยอะ
กะหรี่แท้ต้องหวานอยู่แล้ว
หมายถึงผักผงกะหรี่
อ่ะถูกสิ
อ่ะใช่ใช่แล้วไง
ไม่มีมุกไม่กล้า
หวาน แต่เอาจริงๆป่ะ
อ่า
เป็นคนชอบกินปูผัดผงกะหรี่มากที่เป็นแบบ ผัดผงกะหรี่จริงๆอะแต่พอมาอยู่ในรูปแบบของขนมกรอบอะแล้วว่ามันหวานไปอะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งตัดสินเผื่ออันนี้จะหนักกว่า
โหกิน อร่อย อืมอร่อยมากค่ะทุกคนมันเปรี้ยวแล้วก็หวานแล้วก็เปรี้ยวแล้วก็หวานแล้วก็เปรี้ยวแล้วก็หวานแล้วก็กรอบสีชมพูชนะค่ะ เอ้ยเอาไปคะแนนหนึ่งอุ๊ยอันนี้อร่อยมากไม่หยุดกินเลยเนี่ยอันต่อไปค่ะ
เอาไปเลยนี่นมนักเลงกับนมสายหวาน
นมนักเลงกับนมสายหวานคือ
ก็นมนักเลงไงเนี่ยฝั่งเนี้ยนักเลงมากเลย
ทำไมอ่ะ
นมพ่องมันเลย
ฮะอะไรนะ
อันมันเป็นนมพ่องมันเลย
อ๋อแล้วเป็นนักเลงเหรอ
ใช่
แล้วเนี่ย
อันนั้นนมสายหวาน
อ๋องั้นสายหวานชนะยังไม่ต้องกิน
ยังมาโทษกินก่อน
อุ้ยอะไรนี่ทำไมมันไม่เย็นเลยอะเธอ
ไม่เย็นเหรอโทษลืมแช่
เออ เอาน่ะไม่เป็นไร
เป็นไง
ห้องจริงๆ
อ่าพ่องมันเนย
มันบูด ชิมชิมบูดเปล่าใช่ไหมสีฟ้าแพ้ค่ะทุกคน
<laughs> แล้วคิดว่าอันนี้จะรอดเหรอ
เธอทำไมเราทำแบบนี้อ่ะ
ลืมแช่อะ
เฮ้ย เฮ้ยกลิ่นหอม เฮ้ยนี่อร่อยเฮ้ยนี่อร่อย
มีอมเปรี้ยวไหม
ไม่มี
เขาไม่ได้ใส่เป็นสตรอเบอรี่เปรี้ยวมาใช่ไหม
หวานอร่อยหอมสีชมพูชนะค่ะทุกคน
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
ทำไมต้องดีใจออกนอกหน้านอกตาขนาดนั้น
บ้าไม่มีใครออกนอกหน้าต้องตามเมื่อกี้เฉยๆอันต่อไป
ไม่
โอ้โห ควิกมาม่าค่ะทุกคนรสหมูสับกับต้มยำพริกเผาอืม
อืม นี่คิดในใจเลยเนี่ย
ว่า
ถ้าทุกยี่ห้อเข้า Sponsor หมดนี่บอกเลยนะ
อืม
รวยเห็นเห็น
ทำไมอ่ะ
โอ้โหตัวละเท่าไหร่มากี่ตัวแล้วเนี่ยตั้งแต่เลยแล้ว
เออเออนี่
เละทักด้วยทักด้วย อย่าปล่อยมุกทิ้งมุกขว้าง
อ่ะเทคเอาใหม่คัด
ตั้งแต่เลยแล้ว
เลย
เอ้ยเละโอ้ยเทคสองยังไม่ได้เรื่องเลย
อ่ะมาเลยก็เลย
เละ
เอาควิกควิกควิก
อ่าหมายถึงชื่อยี่ห้อเขาเหรอ
เร็วๆช่วยแกหน่อยควิกเร็วๆไปต้มให้ด้วยควิกควิกควิกได้แล้วค่ะทุกคนขอกินหมูสับก่อนแล้วกันนี่ ว้าว อุ้ยอันนี้ร้อนเกินไปไม่ชนะแน่เลย
ร้อนทั้งคู่ใช้น้ำกาเดียวกัน
ดูรู้แหละว่าอยากให้สีอะไรชนะ
<laughs> อร่อยเหรอ
อืมอร่อยมากอ่ะต่อไป ขมมีความแอบขมไงอันนี้มันแบบเปรี้ยวๆเค็มๆอันนี้อร่อยกว่ามันเป็นหมูสับต้มยำไงมันเป็นความแบบเปรี้ยวๆอะไรอย่างเงี้ยสีฟ้าได้คะแนนไปอีกแล้วค่ะทุกคน
เอ๋จี
อ่ะอันต่อไปอันต่อไป
อ่ะหลังจากที่กินมาม่ามาเรียบร้อยแล้วปากเริ่มเหม็น
ยืดของไม่อะไรปากแล้วเหม็นคืออะไร
อันนี้ไง โอ้ใช้ได้
<laughs> เมนทอสค่ะทุกคน Peppermint Flavor นี่ค่ะทุกคนค่ะและอันนี้เป็นรส Berry Mint Flavor อ่ะสีฟ้าก่อน นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฆ่าตัวตายเนี่ยจะเยอะขนาดนั้นนะ
เฮ้ยเหมือนในหนังเลยที่แบบกรอกเข้าปากอย่าทำนะคะน้องๆ
เออ
หอมไหม
อืม
หอมไหม
มาม่าหายไปเลย
กลิ่นหายเหรอ
กินหมดไปแล้วเมื่อกี้สองกระป๋องหิวหิว
อืมอันนี้สดชื่นหอม fresh ต่อไปเป็น berry mint ค่ะอุ้ยสีชมพูดีมากเลยอะทุกคน ดูดิ สีชมพู
ทำไมอ่ะ
มันหอมมากเลยอะมันเป็นหอมแบบเบอร์รี่แล้วแบบกลิ่นมันฟุ้งขึ้นมาเลยอันนี้ว่ากลิ่นแรงแล้วอะอันนี้เข้าปากมาคือกลบกลิ่นได้หมดเลยนอกจากจะน่ารักแล้วยังอร่อยด้วย อันต่อไปเลยไหม
เฮ้เลย
ไหนชมพูกับฟ้า
ข้างในสิเว้ย
อันนี้คือสีชมพูนะคะโอ้ยน่ารักอ่ะเหมือนเราเลย เป็นแบบบ้องบ้อง
เล่นตัวเองก็ได้เว้ย
<laughs> มีจานไหมขอจานหน่อยสินี่และสีฟ้าโอ้ยน่ารักเฮ้ยเฮ้ยน่ารักมากอะทุกคน
ไม่ใช่ด้านนั้น ด้านหนึ่งสิพ่อ
โอ้ยน่ารักมากอะทำไมลำเอียงขนาดนี้
ก็เพราะว่าสีฟ้าเนี่ยมันหาที่ร้านแรกที่ขายสีชมพูไม่ได้
ลำเอียงอะทุกคนตัดคะแนนสีฟ้าเลยเนาะ
เฮ้ยอะไรวะ
<laughs> เนี่ยอร่อยก็รสสตรอเบอรี่อะค่ะทุกคนต่อมาอันเนี้ยน่าสนใจเพราะว่าฝั่งเนี้ย มันคือสีดำกัดเลยได้ปะ
ใช่กัดชินจังไปด้วยเขาบอกมันเด็ดตรงนี้
จริงเหรอ
ใช่
มันชินจังจะถีบปากแล้วทุกคนดูดิ มันง้างเท้าแล้วค่ะทุกคนขานี่ เฮ้ยอันนี้ก็อร่อยอะ
เราจะให้ตำนานหรือเราจะให้ความสดใหม่ ให้ความสดใหม่ที่สีฟ้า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 
อยากให้สีชมพูแต่ไม่รู้จะให้ยังไงดีอันนี้มันอร่อยอะทุกคน
อร่อยใช่ไหม
อืม
บอกเลยยี่ห้อนี้อร่อยติดปาก
ทำไมอะ
ติดเต็มปากเลย
จริงเหรอ
ใช่ใช่
อ่ะอันต่อไปเดี๋ยวเช็ดปากด้วยอะ อ่ะเช็ดปากเรียบร้อยอันต่อไปค่ะ
นี
เฮ้ยอะไรอะ
่
ลูกอมป๊อแปะค่ะทุกคนอันนี้ของจูป้าจุ๊บ
อ่า
อันนี้ของเฟสต้าค่ะ
เฟสต้าที่เป็นมอเตอร์ไซค์เหรอ
นั่นเวปป้า
พามพาม
เอ อนั่นเวสป้าโหเวฟจะพูดก็พูดไม่ถูกรส
<laughs>
blackcurrant พร้อมผงรสเปรี้ยว
อ่
กับรถรถเบนซ์อันนี้
เอ๊ะ ตลก
อันนี้ไม่มีบอกรสอะไรอะอมยิ้มกลิ่นโคลาและกลิ่นสตรอเบอรี่ของผมโคลากับสตรอเบอรี่มันอยู่ด้วยกันได้ด้วยเหรอ
two-tone ไง two-tone เห็นป่ะสีข้างหน้าลูกอมก็มีสองสี
อ๋อเหรอโอเคได้ก็ได้อะเอานี้ก่อนดูน่าจะดีกว่า blackcurrant คืออะไรไม่รู้ไหนบอกสีฟ้าไง
เอาอยู่ข้างในโถอมก็ไปสิ
ผงมันเยอะเกินอะกลัว
อย่าไปกลัวมันคือแป้ง
แป้งเหรอ
แป้ง
เอาเหรอแป้งเหรอ
แป้งรัฐมนตรียังบอกเลยว่าคือแป้ง
ทุกคนฟ้าแล้วค่ะคือเมื่อกี้ผงมันเยอะมาก
งานแล้วผงมันเป็นไง
แล้วพอผงมันละลายเหลือแต่สีฟ้าใช่ปะมันหวานอะ
อ่ะแล้วผงมันเป็นยังไงล่ะ
ผงมันผงมันเป็นผงอะ จุ๊บจุ๊บดีกว่า อันนี้น่าจะได้เรื่องนะอุ้ยอันนี้ดูดีดูดีดูดี อืมอันนี้ผงเปรี้ยวและอันนี้หวาน
อ่า
แต่อันนี้ผงหวานและสีฟ้าก็หวาน
อืมรู้เลยอันไหนชนะรู้เลยความหวานชนะทุกสิ่ง
ไม่ใช่ <laughs> สีชมพูชนะค่ะทุกคนเว้ยนี่อร่อยสีฟ้าไม่ได้จริงๆมันแบบไม่รู้จะอธิบายยังไงดีแต่อันนี้อร่อยอ่ะ
ไม่เชื่อหรอก
ไม่เชื่อก็ลองชิมดิอ่ะ
มือใครจะไปกินต่อไอ้บ้าเอ้ย
ลองดูมันอร่อยจริง
โชว์สิ
อืม
ว่ากินยังไงให้เซ็กซี่
<laughs> ทุกคนเวลาผู้หญิงกินจุ๊บจุ๊บมันต้องน่ารักปะ
มันเป็นซีนเด็ดของหนังทุกเรื่องว่ากินชุบชุบต้องอ่อนหวานและเซ็กซี่
หนึ่งสองสาม
ไปไปบ้วนน้ำไปน่าจะแปรงฟันเสร็จแล้วล่ะ
<laughs> อันต่อไปดีกว่ามาสีชมพูชนะหน้านี้ นะอันต่อไป
เอาเลยนี่เลย
โอ้ย จุ๊บจุ๊บ
เจเล่
<laughs> อันนี้รสองุ่นขาวองุ่นแดงแล้วก็ส้มแขกค่ะส่วนอันนี้นะคะเป็นรส
อืม
องุ่นขาว Fruit of the Forest ก็คือองุ่นแดงแครอทสีดำสตรอเบอรี่ blackcurrant และราสเบอร์รี่อันนี้ชนะค่ะทุกคนกินอันนี้ก่อนเพราะว่าอันนี้ดูแบบส่วนผสมน้อยอืม ไม่รู้รู้แต่อันนี้มีกลิ่นปลาแรมนิดนึง
อืม
มันเป็นกลิ่นตามขึ้นมาไม่รู้ว่าส่วนผสมอะไรส้มแขกหรือเปล่าหรือองุ่นนี่อันนี้อุ้ยอันนี้หอมมากเฮ้ยอันนี้จริงๆอันนี้หอมจริง อันนี้ชนะ
โอ้โห
เฮ้ยกลิ่นสตรอเบอรี่หอมมากแล้วก็กลิ่นพวกเบอร์รี่อะไรเงี้ยมันเป็นหอมหวานอะอันเนี้ยแต่ว่าอันนี้มันมีกลิ่นปลาแรมปลาแรมอันหนึ่งที่แบบไม่รู้มันคือกลิ่นอะไรอะไม่รู้จักด้วยไง
อื
แต่ว่าอันนี้มันหอมอะมันหอมมาก
ม
เฮ้ยสีชมพูใกล้หรือยังนะเนี่ยคะแนนเท่าไหร่เราก็ไม่รู้อะ
เอ้ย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 
เอ้ยคือ
หมดแล้วด้วย
หมดเหรอ
ใช
รู้สึกดีมากที่ได้สีชมพูเมื่อกี้ไป
่ ของทั้งหมดที่ผ่านมามีทั้งหมดแปดอัน
อ่ะ
ถ้าเสมอโดนทั้งคู่แต่พอดีมันไม่เสมอ
โอเค อะไรชนะ
สีชมพู
สีชมพูชนะเท่าไหร่ห้าหรอ
สีชมพูชนะห้าต่อสามคะแนน
โอ้ ยเย่ เย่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 เดี๋ยวเรามาดูผลโหวตกันดีกว่า
อย่าเพิ่งก่อนจะดูผลโหวตถือถ้วยรางวัลของตัวเองไว้เลยนี่ตัวแทนของสีชมพู
ทำไม รู้เลยแพ้โดนอะไร
และนี่ตัวแทนของสีฟ้า
อันนี้เป็นรสคลาสสิกค่ะทุกคน
ไม่ใช่รสกลิ่นกลิ่นใครคนบ้าอะไรกินแป้ง
อันนี้กลิ่นเวรี่เบอรี่อันนี้ชนะค่ะทุกคน
ยังไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นเลย
มาดูผลโหวตกันค่ะแตนแตนแตน
โอ้ยเดี๋ยวไปใส่เสียงเอฟเฟกต์เองได้
อ๋อโอเคโอเคโอเคตื่นเต้นเนี่ยตื่นเต้นตื่นเต้น
ว้า อ่านคอมเมนต์หน่อยดิทำไมสีฟ้าชนะเยอะจังเล่า
สีฟ้าเป็นสีที่สดใสเหมือนพี่แจ่มใสเลยอ๋อ ทุกคนเลือกสีฟ้า
สดใสแน่นอน
เพราะสดใส
อ่ะสีฟ้าชนะใช่ไหมฮัลโหล
พี่อันก็ใส่เสื้อสีฟ้าชมพูเหมือนกันด้วยอ่ะ
ระหว่างนี้เดี๋ยวพี่จะเทแป้งรอก่อน
ได้แล้วไง
ได้เลย
ได้กลิ่นหอมดิ
ไม่พี่อ่ะต้องเทแป้งให้เต็มมือแล้วหลังจากนั้นก็โบกโอเคป่ะ
ไม่โอเค
โอเคสิพี่จะเริ่มเทแป้งแล้วนะอ่าโอเค ทำไมมันไม่ออกอ่ะ เธอแป้งไม่ออกอ่ะ
พี่อันพี่อัน
แป้งไม่ออกเฮ้ยเลอะอะไรอ่ะเฮ้ยโต๊ะเลอะอะไรอ่ะ โอ้ยผิดด้านนี่เองตรงด้านนี้
เออเขาก็เทไม่ออกเหมือนกัน แบด่าแน่บอกเลยโต๊ะเลอะขนาดเนี้ยอืมทุกคน
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครั
กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเขารักเธอมาก
บ ข่าวยัง
ขาวแล้วน่ารักมากเลย
กูแพ้ตรงไหนวะ
โอ้โหไวเลสโอ้โหพังพังแล้วยับ โอ้
ว่าไงซาร่าซาร่าใช้ครีมอะไรเหรอ
ว้า ว บาย
เออซาร่าซาร่า
จ๊ะ
อย่าทำบ่อยกล้องพัง